ถ้าคุณเคยเดินผ่านต้นกล้วยในตอนกลางคืน แล้วรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนมองอยู่เงียบๆ บางทีคุณอาจไม่ได้คิดไปเอง เพราะต้นกล้วยบางต้นไม่ได้มีแค่ลำต้น ใบ และเงา แต่มันมีใครบางคนอาศัยอยู่มานาน นานกว่าที่คนจะย้ายเข้ามาเสียอีก คนโบราณเรียกเธอว่า ตานี ตานีมักปรากฏตัวเป็นหญิงสาว ผิวขาวซีด ผมยาวดำ สวมผ้าซิ่นสีเขียว ยืนอยู่ใกล้ต้นกล้วยตานีในคืนเดือนมืด เธอไม่ส่งเสียง ไม่ร้องขอ ไม่เรียกชื่อใคร แต่คนที่เดินผ่านมักรู้สึกได้เองว่า มีใครบางคนกำลังยืนอยู่ตรงนั้น ตานีไม่ได้ทำร้ายทุกคน เธอเลือก คนที่เมา คนที่ลบหลู่ คนที่คิดไม่ดี มักเป็นคนที่ไม่มีใครเห็นอีกเลยในเช้าวันถัดมา แต่คนที่สุภาพ คนที่เอ่ยคำขอขมา กลับเล่าว่า พวกเขาเคยเห็นหญิงสาวยืนมอง ก่อนจะค่อยๆ หายไป พร้อมกลิ่นดอกไม้จางๆ มีเรื่องเล่ากันว่า ตานีไม่ชอบเสียงหัวเราะเยาะ ไม่ชอบคำหยาบ และไม่ชอบคนที่ตัดต้นกล้วยของเธอ คืนหนึ่ง ชายคนหนึ่งเมาเหล้า เดินลัดทุ่งกลับบ้าน เขาหยุดปัสสาวะข้างต้นกล้วย และหัวเราะเสียงดัง คืนนั้นไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย เช้าวันต่อมา มีเพียงรอยเท้าที่เดินเข้าไปหาต้นกล้วย แต่ไม่มีรอยเท้าเดินออกมา อีกเรื่องหนึ่งเล่าว่า ตานีชอบเด็ก เด็กที่หลงทาง เด็กที่ร้องไห้กลางคืน บางคนบอกว่า เคยเห็นผู้หญิงผมยาว อุ้มเด็กไว้ในอ้อมแขน ยืนอยู่ใต้แสงจันทร์ เด็กคนนั้นไม่เคยถูกพบอีก แต่ก็มีคนเชื่อว่า ตานีไม่ได้ร้าย เธอเพียงปกป้องพื้นที่ของตัวเอง เหมือนเจ้าของบ้านที่ไม่ต้อนรับแขกที่ไม่รู้จักมารยาท เพราะทุกครั้งที่มีการตั้งศาล ผูกผ้าสี หรือกล่าวขออนุญาตก่อนเข้าไปในป่า เหตุร้ายก็มักไม่เกิดขึ้น ตานีจะยืนมอง เงียบๆ โดยไม่เข้ามาใกล้ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่เรื่องที่ตานีทำร้ายคน คือความเชื่อที่ว่า ถ้าคุณเห็นตานีชัดเจนเกินไป ถ้าคุณเห็นหน้า เห็นดวงตา เห็นรอยยิ้มของเธอ แปลว่า คุณอาจไม่ได้เป็นแค่ผู้พบเห็น แต่กำลังถูกเลือก คืนนี้ ถ้าคุณเดินผ่านต้นกล้วย แล้วลมพัดเย็นผิดปกติ อย่าหยุด อย่ามอง และอย่าเอ่ยชื่อใครออกมา เพราะบางครั้ง สิ่งที่ยืนอยู่ข้างต้นกล้วย อาจไม่ต้องการให้คุณกลัว แต่มันต้องการให้คุณอยู่ตรงนั้นต่อไป